ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องโชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวกแห่งนี้ คลิปนี้เป็นคลิปความรักรายเดือนสำหรับชาวราศีกุมภ์ และลัคนาราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ ประจำเดือนสิงหาคม และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ มาดูกันค่ะ ว่าโชคชะตาความรักของคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอให้คุณตั้งจิตให้สงบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วรับฟังด้วยหัวใจค่ะ ไพ่ที่คุณได้คือ Six of Pentacles King of Cups Eight of Swords Two of Pentacles Nine of Cups Knight of Swords Queen of Swords The World Nine of Wands Page of Pentacles King of Wands The Lover พลังงานโดยรวมในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ คุณคือคนที่ให้ความรักอย่างมีน้ำใจ และเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังสร้างสมดุลใหม่ อาจเป็นความรักที่ให้ รับ อย่างลงตัว หรือกำลังเรียนรู้จะดูแลกันอย่างเท่าเทียมมากขึ้น คุณหรืออีกฝ่าย อาจติดอยู่กับความลังเล หรือข้อจำกัดบางอย่าง เช่น หน้าที่การงาน ครอบครัว หรือความกลัวในใจ แต่ก็พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ไม่ให้ล้มลง การตัดสินใจยังคงสับสน แต่ไม่ใช่เพราะไม่รัก แค่ยังไม่กล้าเผชิญหน้าความจริงบางอย่าง มีคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ คิดถึงกันมาก และรู้สึกว่าอีกฝ่ายคือคนที่ใช่ในใจ เป็นพลังงานแห่งความพอใจ สุขลึกๆที่มีเขาในชีวิต และอาจมีการติดต่อเร็วๆนี้แบบไม่ทันตั้งตัว คุณได้เรียนรู้จากอดีต และกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง มองความรักด้วยสายตาที่มีวุฒิภาวะ ความรักครั้งนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ปิดจบสิ่งเก่า เปิดบทใหม่ที่มีความสมบูรณ์มากขึ้น แม้จะเจ็บจากอดีต แต่คุณไม่ยอมแพ้ในเรื่องของความรัก ไพ่แสดงถึงพลังของคนที่ยังเปิดใจเบาๆ เริ่มเรียนรู้ มีใครบางคนที่มีพลังดึงดูดสูง อาจเป็นคนในพลังงานธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู หรือคนที่มีความมั่นใจ เป็นผู้นำ เขาหรือเธอเลือกคุณจากหัวใจ ความรักครั้งนี้มีความลึกซึ้งและแรงดึงดูดที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความหลง แต่คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คนโสด พลังงานที่โดดเด่นคือ คุณเป็นคนให้ความรักอย่างมีศักดิ์ศรี หรือมีอีโก้ ไม่รีบร้อน ใจหนึ่งก็อยากมีใครสักคน แต่อีกใจก็ลังเลเพราะกลัวจะเจ็บซ้ำอีก ไพ่ Eight of Swords และ Two of Pentacles บอกว่าในใจคุณยังมีข้อจำกัดบางอย่าง หรือรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา แต่ไพ่ The Lover กำลังบอกว่า คนคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา และคุณจะรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจอธิบายได้กับคนคนนี้ ไพ่ The Hierophant คือสัญญาณของรักแท้ที่มีความลึกซึ้ง และมีความหมายในระดับจิตวิญญาณ ลักษณะของคนที่กำลังจะเข้ามา มีเสน่ห์ มั่นใจ และมีความเป็นผู้นำสูงมาก King of Wands เขาอาจทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจ การตลาด งานอิสระ หรือเป็นผู้ประกอบการ เป็นคนขยัน มองไกล และมีความตั้งใจจริงกับคุณ ไพ่สรุป The Hierophant ไพ่ใบนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า มีจริยธรรม ความจริงใจ และความเป็นทางการ บางคนอาจได้พบรักที่นำไปสู่การแต่งงาน หรือความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเติบโตและมั่นคงมากขึ้น หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว ไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณและเขากำลังพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีรากฐานที่มั่นคง มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือสร้างความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นในระดับจิตวิญญาณ นี่คือช่วงเวลาที่จิตใจของชาวราศีกุมกำลังค่อยๆเติบโต เป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์มากขึ้น คุณกำลังผ่านบททดสอบแห่งความอดทน ความสมดุล ระหว่างใจที่ยังรอ และใจที่พร้อมเดินต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรี ซึ่งไพ่ใบสุดท้าย The Hierophant ชี้ว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่นำพาคุณไปสู่ความเข้าใจในคุณค่าที่แท้จริง ของการรักและการถูกรัก ข้อความจากจักรวาลถึงชาวราศีกุม ความรักแท้คือการเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ผ่านช่วงเวลาที่ดีเท่านั้น แต่คือการเรียนรู้ เข้าใจ ให้อภัย และเลือกกันซ้ำๆ แม้ในวันที่ยากที่สุด หากคุณเปิดใจ ความรักครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ความโรแมนติก แต่คือการยกระดับจิตวิญญาณ ผ่านบทเรียน ความอดทน และพลังบวกที่คุณสร้างขึ้นเองในหัวใจ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาพาคุณสื่อสารกับจักรวาล และพลังงานแห่งรักอีกนะคะ